ก็สวัสดีคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมในช่องของ DooD_GAME กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Tennis Zero กันนะครับผม โอ้โห คนทำเดียวกับ Roblox กับบาสเกตบอลนะฮะอืมค่อนข้างไว้ใจได้เลยว่าเกมต้องออกมาคุณภาพอย่างแน่นอนเลยแหละ นี่ในเกมเป็นอย่างนี้นะ โอ้โห มันมีอะไรบ้างเนี่ย เออหน้า ยู ไอ ก็ค่อนข้างสวยๆเลยนะฮะ มี play มีสไตล์สไตล์มีโอ้โห secret เลยเหรอวะ mythic มีสอง legend มีสอง rare มีสอง common มีสองเลยเหรออืมอันนี้เป็น flow คือ passive ติดตัวนั่นแหละก็โอ้โห secret ไม่ได้อะอืมแต่ผมก็สุ่มๆไปแล้วนะใส่โค้ดสุ่มแล้วด้วยแอบเล่นไปก่อนนะครับ จะได้แบบเล่นเป็นนะฮะอืมก็ค่อนข้างดูดีภาพสวยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีว่า map ดีขนาดไหนกันเชียวนะจอยเข้าไปเลยมาไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันจะไม่พร้อมอ่ะ มามามา I'm sorry เฮ้ย no you you นี่ฮงจินですねแหมตีว่าไปน้อง ขอโทษแล้วกัน
Five minutes later.
นี่ได้เสิร์ฟแล้ว Maximum Overcharge โอ้ย ขอบคุณมากเพื่อนอุ้ยมันโคตรตึงอ่ะเพื่อนอ่ะการตบแบบไซเคิลขวาเดสแย่แล้วฉันรับไม่ได้ฉันรับไม่ได้ เดี๋ยวดูหลังให้เฮ้ยทำอะไรอ่ะคาปิบาร่ายูยูโหดมากเลยครับ มา perfect อ๋อไม่ perfect ว่ะมาเลยได้อยู่ได้อยู่ครับยังได้อยู่นะไปคาปิบาร่าคาปิบาร่าโอ้โหพี่ตีบ้าเหรอพี่บาร่าคาปิบาร่าโอเคจ้าพี่อะไรวะเนี่ยมัวจัดลูกตบโอ้จริงต่อไปตัวครับคาปิบาร่าผมไม่ได้ผมจัดการเย้เคนี่มันลูกตบรายการนะพี่โอ้โหเจ๋งโหดอะอืมอืมมันตีโดนด้วยเหรอชิตาคามิล่ามันตีโหดจังวะอะไรอะสไตล์พันนั้นนะนะ <laughs> เสิร์ฟปุ้งไปดิไงล่ะอุ้มสั่งไล่ตายมาหาเห็นไหมครับผมบอกแหละเงือกโหดอะขอแบบตึงๆอะเนี่ยเอาเลยไอโบคือไรเฮ้ย โอ้เช็คแค่อะไรกันตบเส้นนั่นความเร็วเราหายใจเนี่ยคนนี้ก็หายใจดิสเนี่ย ก็ว่า ยังเฮส ไปเลย อืม อ่ะ ออก โอ้โห อย่างโหดอะลูกนี้มันเร็วเกินจนมองตามไม่ทันเลยละ อะไรอะสายฟ้า ว้าว <laughs> ไอ้นางเสียงนี้มันลอยเข้ามาเลยอะ เอ้ยแม่งเอ้ยขึ้นมาใน เอ็ม วี พี บ้าไปแล้ว แบบแม่งมันอยู่นะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเอ่อ DooD_Game ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายครับ